พี่เดไม่ได้ดินพี่เดไม่ได้ตี
ไปหมด
แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมโนเน่นะครับ นี่ก็พีโร่ Scout ทุกคนในโหมดเซียมท่านเล่นเป็นเลนบนนะ นี่ Scout ผมจะมาเล่น disarm นะเพราะว่ามีพีเดนะ disarm มาให้อยู่
ต้องเอาอีกแค่นี้
เห็นแล้วใช่ปะ
ตีอยู่ตีอยู่
กลางเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้ปิงปอง solo queue
ปิงปอง solo kill นี่
ไปไหนวะ ไอ้ยะ
ยังไม่มี walk
ไอ้เหี้ยมันชอบกระตุก
ไปแล้วหายตัวหายไปแล้วมองไม่เห็นหรอกหรือมีวาดวะ
เคาะไปหนึ่งทีไปเมดเบนเมดเบนยังไงเมดเบน
มาฮิวได้เพื่อน ยังอัพใบไม่ได้วะ เดี๋ยวแม่งไอ้นี่คูลดาวนาน
ได้
ค่อยอัพค่อยอัพค่อยอัพ
ยินบ้างไหม
เป็ดนี่ไหมนอน
เออกูเห็นแล้ว
สอนที่นี่สอนที่เขา
กูต้อง disarm ไปให้มึงอะ
มันต้องสอนกินเขาเลยเหี้ยเรียบร้อยโดนดิ
เรียบร้อยกลายเป็นกิ้งก่า
เดี๋ยวผมยังดูต่อดิ
ดูกลางหน่อยดูกลางหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่ <laughs> เรียกเลยวะ
เรียก
มีเรียกให้ไปดูกลางด้วยกูยังชอบเลย
ที่เขาตัดรูน
พีเด6ว่ะเดี๋ยวขอเวลกัน
กลัวจะไม่ได้แอคไงกลัวไม่ได้ออกกล้องไง
อยากออกกล้องอยากออกกล้อง
เรียก ดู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 นี่ดูนี่ดูนี่
ดูกลางดูกลางไอ้เหี้ยด็อกเตอร์ทำไมไม่ห้าวะ
Illusion.
เราหก
ไอ้
โดนกดไง
แล้วเราหกแล้วเราหกแล้ว
โดนปิงปองพี่ปิงปองเรากดนะ หาเวลบ้างละพีเด6เลย
ดูเลือดด้วย
ตีมันให้ก่อนได้ไหมเหมียวเล่นไปก่อน
โทษที
ต้องพกสนับสักอันวะ damage น้อย
ทำไม ร่างเป็นไงอาการ
สบายดีเฮีย
เฮ้ย
ต้องไปไหม
ไม่ต้องอะ
ต้องไปบนพี่ต้องไปบน
รอรูนแล้วก็เดี๋ยวไปแล้วกันเอ้ยไปเลยดีกว่า
อ๋อ อ๋อวอล์กไม่มี
ไม่เดินเอาเดินเอา
เดินเลยพันมันวิ่งลงนะ
ไอ้เพลงดักเลย เฮ้ย
ไม่ตัดเรื่องก่อนเรื่องมันเต็มแล้วนะไอ้เหี้ย
เพื่อนกูวิ่งมาแล้วเพื่อนกูวิ่งมาแล้ว
อ้าวจบเลย
ไปไป
อา
พี่ปิง
ไป
มิตาพุทธ
พี่ปิงอ้อมสองรอบอะมาทางนี้กลับมาทางนี้ ตายสี่ตัว
ไม่มีซูมนะพี่นุแต่มีใบ
บางเฉียบระดับผ้าอนามัยเลยปะเนี่ย
โอ้มีวอร์ดด้วย มึงใบเชี่ยอะไรนน
ใบกระป๋อมไง
กระป๋อม
ไอปลาโป่ง
ปาโปมา
นนพี่มานน
โอ้กลัวจะตีกลัวจะปักมีดให้เกา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอตีไว้ โดน
เฮ้ย นักแข่ง ตรงนี้มีวาดอะ
เรียบร้อยตายเออ
ด็อกเตอร์
มึงแก้ไป
เอา
เพิ่งมา
แล้วไม่ใช่เหรอ
ครีมตีไปแล้ว ด็อกมาปะ
ด็อกยังไม่กล้ามาหรอก
ด็อกยังไม่กล้ามาหรอก
ไอ้เฮียนี่มา
เฮ้ยเอาได้
ซูมให้ได้ซูมให้ได้
ตูไปเลย อ้าว
ตายไหมน่ะ
ตายตายตาย
นอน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 บ้านมีสไลด์ปะ
ทำไมวะ
บ้านมีสไลด์เปล่า
มีสไลด์ปะ
อะไรล้างตายเอ้ยพี่เดย์มันว่างมาเล่นต่อ
เฮ้ย
บายแล้ว
มึงใบใคร
มานาไม่มีอ่ะ
เขาใบกับไอ้ปิงไอ้ป๋าโป่งอะ
มานาไม่มีเลย
โลก
เล่นไม่ได้
เหลืออยู่ทีนึงไอ้เชี่ยไม่ตายนนท์ เคาะดีนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยโดนดิสอาร์ม แต่ยังได้ยังได้
ทางดีกว่า
เฮ้ยล่างกำลังวับกำลังวับกำลังวับ
ลุยลุยลุย
ไอ้ปอนเน้นฮิว
ไม่โดน
โอ้ หมดคำจะพูดว่ะ
อันนี้ตาย
ดูดิไอ้เตี้ย
โดนสโลว์
โดนไฟ
กูมานาไม่มีมึงยังจะสกิลใส่กูอยู่เนาะ
ไม่มีใบนะ
รถอุ้ย
แหม่โดนอุ้ยโดนอุ้ย
โดนลม
เดินอุ้ย
ไม่มีมานาวะ
เฮ้ยแม็กมิดว่ะพี่ปิงแม็กมิด เจ็บ ดึงมันดิดึงมันดิมาดึงมันดิ
แป๊บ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 
เดี๋ยวรอยิงรอ
ทันไหมวะทันทันแล้วทันแล้วทันแล้ว
ขายก็ได้สักตัว
ไม่ทัน
ยิงได้เย็น
ชิบหายแล้วล่ะ
ไม่ถึงอ่ะ
ยิงปวดใจ
เพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้วเพื่อนโดนแล้วส่วนแบ็กมิดตายปะน่ะ
อ้อมหลัง เดี๋ยวอ้อมหลังไป
อ้อมหลังพี่ปิงโดนหลัง
เฮ้ยด็อกเตอร์
อ๋อกูวิ่งกลับกูวิ่งกลับพี่ปิงกูอ้อมนู่นอ่ะเพราะโลกเหนือ
ด็อกเตอร์
โอ้
ชิบหายแล้ว
กูวิ่งกลับให้เลย
มีวาน
ทำไมพี่ปิงเขาวิ่งอ้อมป้อมอย่างนั้นนะครับ มาดิมาดิมันไม่มีมานะด็อกอะ
5 วิ5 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 วิเกิดเดี๋ยวไปเล่นด้วย หวาดเยอะนะข้างล่างอ่ะ
เออโดนโดด
กำลังวาร์ป
ลุยลุยลุย หนูหลบหน่อย
หลบอะไรอะคลิปเยอะขนาดนี้หลบอะไรอะกูอยากรู้อะ
เอา
ไหล
โอ้ดีนายพี่ไม่ทันวะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่แล้วบอล
Smackdown. Double tap.
มันจะตันนะ
ไม่เคยกลัวอยู่
ซูมมันน้อง
ไม่มีเมื่อกี้ซูมพีเดไปแล้ว
ห้ามเลือดได้ไหมห้ามเลือดได้ไหมเฮ้ย
ห้ามเลือดว่ะ First aid เหรอ เม็ดคิด
ห้ามเลือด
นนน้อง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 พี่มีอยู่น้อง
มีฮิวแต่ไม่มีอะไรแล้วน้องไม่มีอะไรแล้วน้อง ตรงนี้มีบาด
ทำไมตอนนี้เริ่มดึงไม่โดนวะไม่ได้ละมือเกรงไปหน่อย
อยากแก้
แอคเลยดึงโดนครั้งเดียวนี่คือแอคขิงยาวทั้งเกมดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่ดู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 กลางดูกลางนี่เอ้ย
เฮ้ยด็อกมา เจ๊เหมียวคอติดตันได้ปะอ๋อเทียแล้ว
นน
น่าจะพุ่งต่อหรือเปล่า
พี่เหมียวดีมาให้หน่อย
แล้วเขากดเห็ดมาเอาดัดมาเลยนะ
เอาได้เปล่าเอาได้เปล่าเอาได้เปล่า
โดนดึงวิ่งอีก
โอ้ดีนาไม่ทันเฮ้ยสวยสวยพี่ปิงสวย เหลือปลาโป่งปลาโป่งปลาโป่ง
ปะโปงปะโปง
Double tap.
ผมกดสอง
見て見て、
เรียบร้อยโดนเตะไก่
悪いやつだ。かった。お友達がやばいぞ。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตดไปเลยพี่ เออไม่ต้อง
เราฆ่าตายไปเลย
ไม่ได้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 รอดอยู่รอดอยู่
กูว่ามันคูณกูปะเนี่ย
คูณ
ไม่มี skill ว่ะโอเคได้อยู่
ดีนะมีใบ
見て見て、
คีบบนพี่นุคีบบน
悪いやつだ。
กลางอยู่ดิ
จะได้ดีนามแล้ว
ไอตัวเหี้ยนี่เปลืองมานาที่ไหน
มันต้องมีเล่นรีมานาด้วย
ได้ละ
ที่บอลหวาดกูคูดาวกูอยากแก้
มันหมดหรือเปล่า
พี่ชายใหญ่กูโดน
โอ้นิดเดียว โอริโอต่อแล้วกู
見て見て、悪いやつだ。
ไม่น่าโดนง่ายฮะคลิปบัง ไอ้หี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเอาดัดมาปะโอ้โหมันเอาหวาดฟ้ามาเพื่อน
นอนมา
ตีไม่ได้หรอติดคลิป
โอ๊ย อยู่ข้างใน
อืม
เอ้ามันติดเลน
มันวิ่งในหวาดมันวิ่งในหวาดเออใช่ใช่มันวิ่งในหวาด
มีบอร์ดนะข้างหน้า มีซูมมั้ยนะ
ไม่มีพี่นุ๊กมันมีหวาดเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
โดนที่
บายด็อกไว้ทันอะ
神殺し。
เออ ลุยพี่ชายใหญ่
มันมีนี่นี่หว่า
มาดิเมดเบนกูพังงาด
มาแล้วพระถังซัมจั๋งช่วยด้วยเรียบร้อยโดนตันในป้อม
โดนนั้นในป้อม
พีเดกำลังไปแต่เลือดมันน้อยอยู่พีเด
ไม่มี พี่นุไม่มีวอย
พี่ชายผมกำลังวิ่งมาพี่ถอดกางเกง
พี่เดวะ
วาร์ปกลางได้อีก4 วิ เดี๋ยวเดินมาล่างก่อนแล้วกัน นู้เดี๋ยวสโลว์ท่าสองท่าบิงให้มึงให้หน่อยดิ
เรามีไปปะ
Regeneration.
รอแป๊บนะ โอเคไปเลย
ดีนาวแล้ว ยืนนิ่งไปดิ
Consider this beef settled.
ใจมาก
ไอ้นนท์ไอ้เหี้ย
จบละ
ซื้อบิงเหรอ
นะไอ้บิ๊ก
กูว่างั้นแหละ
เฮ้ยกูโดนอ๋อ ไปไม่ได้ว่ะติดลูกเจ๊เหมียว โอ้หิวอย่างหนักเลยบอลละ
มาดิรัด
จบแล้วเหรอ
พี่เหมียวฮิวกูด้วย หรือเปล่าวะมันฮิวมาจากไหนวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ฮิวมึงจะฮิวจากไหนมึงกดฮิว
แล้วก็
ถ้ากูพูดอยู่ว่ามึงฮิวหนักจัดแบ็กมิดหลัง
ตัวเองได้ด้วย
ระวัง
อืมมันมีซันเดอร์นะลอง เจ็บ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 
ต้องดีนายแล้วบอล
เอ้ย ไม่ดีนายก็ไม่ตายนะเมื่อกี้เหลือวิเดียว
มึงไม่พูดกูถามว่าต้องดีนายไหมมึงไม่พูดโอ้ว่าดิละ
กูโอ้ยอยู่ไอ้เหี้ย
มึงโอ้ยมึงโอ้ยอยู่
เออ
มีใบ้นะมีใบ้นะ โอ้โดนว่ะ
ด็อกเตอร์รีพาวเวอร์
มันออกปลดอาวุธเลยเหรอ
ผม
ไอ้นนท์ปลด
อ๋อ
มาปลดพีเด
กูตกใจเลย
โอ้ยเหี้ยเจอพีเด
Serial killer. Double tap.
มันไม่กล้าเหยียบกับมึงแล้วตอนนี้
เจอดีนามา
กูรอเป้าฮะ
เอ้ยเปิดหินแล้ว
เฮ้ยกดเหตุเหี้ยอะไร
เปิดหินมาเปิดหินแล้ว
หิน ที่มันละ มีอันตินะ เฮ้ย
เหี้ยวายอีกแล้ว ขอบคุณให้แล้ว
Three's a crowd, dude.
โอ้โดนเตี้ยตัน
เป็นเกียรติไปแล้ว
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ได้แอดแลดสองเลยกูขี่เอ้ย
ทำไมกูปิงทำไมกู
เจ๊เหมียววอล์กดีๆนะหวาดเยอะนะวอล์กดีๆนะหวาดเพียบ
ทำไมกู
มันปรับให้มันไม่ล็อก target ได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้
ดึงไม่โดนมึงก็ดึงใหม่ดิ
ใจเย็น
ดูดิเจ๊เหมียวหวาดเต็มอะ
โอ้โหมันซ้
ไปดิ ตาม
เฮ้ยโดนแล้ว
ำด็อกเตอร์กับเรา
บินเผามันเลยสู
ออกบลิงดีกว่าบลิงบลิงบลิง เอาวะด็อกเตอร์ดับเบิลที
มึงจะกัดกี่โมงกูอยากรู้มึงจะกัดกี่โมง
ไม่มีขา
มึงก็พูดดิ
มึงไม่ถามอะไรเวน
เฮ้ย
กูก็พูดอยู่มึงจะกัดกี่โมงกัดกี่โมง
กูกัดไปแล้ว
แล้วมึงเม้มทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยต่อยกันแล้วเอ้ยต่อยกันแล้วเอ้ย
ใจเย็นเฮ้ย
กู ดึงแล้วก็บอกกูไม่มีกัด
ตีกัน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 
กูก็ถามว่ามึงไม่กัดอ่ะมึงก็กัดมาดิมึงก็พูดดิแค่ประโยคแรกที่กูถามมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงไม่มี
เฮ้ยว่าไม่มีไม่มีแค่นั้น
ก็แค่นั้นแหละ
ตีกันเลย ตีกันเลย
พี่เดมอยู่บนวะ
ไอ้เหี้ยพูดตั้งนานไม่พูดกับกูด้วยนะเม้มจนฆ่าได้แล้วค่อยพูดว่ากูไม่มี
เมมอยู่เมมอยู่วอล์กวอล์กลืมวอล์กไอ้ที่เอาไปก็ไร้ค่าเกมนะบอกเลยวาดเต็ม
ขอพี่เดนหน่อยดิ
ผมไม่มีวานะผมฟาร์มล่าง
เดี๋ยวกูฟันฟาร์มบนก่อนแล้วกันนะ
Invisibility.
นนนตรงกลางว่าไงวะ
มันจะมาหากูเนี่ย
โอ้
เรียบร้อยพี่โนโดน เฮ้ยนนตรงกลางเยอะเลยไอ้เหี้ย
10 วิ
มันนี่ว่ะปิงมันมีแบ็กมิดไม่ต้องเล่นกลางดีกว่า
แต่วิ่งอ้อมไปวิ่งอ้อมไป แต่ไม่มีใบนะใบครูดาวเพิ่งปักวาดดู
見て見て、悪いやつだ。
ด็อกเตอร์อยู่ล่างครับด็อกเตอร์อยู่ล่างแล้ว
อุ๊ยนิดนึงว่ะ
นิดนึงอีกแล้วเพื่อนกูแม่งนิดนึงตลอด
ก็มันนิดนึงจริงๆอ่ะไม่เห็นเหรอ
เอ้ยปักวาดปักวาดไอ้เหี้ย
หวานเลย จอดทีเดียวปักหวานเลยเหรอวะ
ที่วาดเต็มเลย
ปรับเมทให้กูเป็นสายเอจีเหมือนเดิมเฮ้ย
ไอ้จีนี่โหดเลย
เออ
ฮีโร่ซิกเนเจอร์ไงนนมึงหวานมึงทำเหี้ยอะไรนะ
เมเจอ
มันวาดตรงไหนอะกูปักไว้ก่อน ซูมให้ได้นะให้ปิงดึงโดนอะ
อืม ไม่น่าโดน
บิงกัดเลย
กำลังออกบิงอยู่ ออกบาเรียให้ก่อนกันตายกันเนี่ย
หาพี่เดย์ดีกว่าปะพี่เดย์ผมฟาร์มอยู่
อยู่ในป่า
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ข้างหลัง
ออก BKB นะพี่เด
พี่นุโยกบนไปโยกบนไปแต่ผมก็ต้องออกเหมือนกัน
ตามช้า
BKB เนี่ย
กูมีตีเล่น
น่าจะแยกล่างคอนตัน BKB ปักหวาดไว้
ระวัง
ไม่เห็น
ดูดิที่แม่ง2 อันเลยอะ
เดา ไม่ได้ว่ะ
มีวาร์ปอยู่หน้ากลางถ้าจะบวก
ใบไว้ให้ทีหนึ่ง
ว่าได้บวกแล้วแหละ
ใบอีกที กดบูพีเดไว้
Sweet comeback.
กดอีกรอบกดอีกรอบแล้ว
เราตายห่างหมดแล้วพี่
神よ見よう。
ยอมเลย
ปลดแล้วปลดแล้วเออมันหินล้าง ปลดอีกแล้ว
ป้อมตีพี่อยู่ป้อมตีพี่อยู่
ป้อมตีพี่เลยตีผมเนี่ยทุกดอกไม่เลิกเลยเนี่ย
ダブルキル。
เมื่อกี้มันตีกูอยู่ไง
มันตีตอนไหนวะกูโดนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วิ่งเข้าไปเลยไหมกะ
ตีกูอยู่
ตั้งแต่เริ่มจนจบ
ป้อมตีพี่อยู่ป้อมตีพี่อยู่ ก่อนฮิวทีดิ
มึงหิวไม่โดนกูอ่ะบอล
ไม่มันหิวตัวเดียวเฮ้ย
ให้มันเลือกได้คนเดียว
หิวกูด้วยดิ
ชีวิ แล้วแม็กพี่ก็เยอะชิบหายเลย โอ้โหไม่ขึ้นเลย
แม็กรถอ่ะ
มีพีเคแล้ว
แม็กรถเออ
น่าจะดึงโดนขึ้นหน่อยตอนนี้
มึงมีพีเคแล้วหมูว่าน่าจะดึงโดนขึ้นหน่อย
มัน
กูไม่เข้า
ดึงมาพี่ดึงมา
ไม่จำเป็นต้องดึง
ใจความหมาย
ดึงมาดึง
มั้ง
ของมึงจะสื่อวะเอาดิเล่นดิมาดิ
มาดึงมาดึงมา
ไม่โดน
บาแล้วพี่
There's a crowd, dude.
ต่างกันยังไง เออ
ต่างตรงที่ว่า
เฮ้ยมันซื้อมีคนซื้อเกิด
ด็อก
เขาจะเร็วขึ้น อ๋อฮอ
โหโหแล้วโหโหแล้วเพื่อนกูโหโห
เผื่อมันขึ้นมาบอล
คืออะไร
กูตกใจคำถามคำพูดพี่ปิงมากเลย
Illusion.
มีบิงแล้วน่าจะดึงโดนขึ้น
ดึงโดนขึ้นหน่อย
ไม่ใช่บิงตัดอะพี่ มีอันตินะรอบเนี้ยกูมีบิง
ปวด
ปอบอลเดี๋ยวมึงใส่ส่องมาให้กูหน่อยให้กูตีเร็วๆอ่ะ ใส่มาใส่มา พี่เดไม่ได้ดินพี่เดไม่ได้ตี
ตายหมดไอ้เหี้ยตายหมดมึง
Knockouts in a row. They're getting
นี่ไง
ล็อกเลยพอตา
axed. Sweet comeback.
อันตีสองตัวนี้นี่คือแบบเกินไปว่ะ
คอมโบคอมโบ พี่เดไม่ได้เล่นน่ะ
โหโหเลยหนนี้โหโห
ต้องดีนามาช่องนี้
โอ้โหนี่หรือบางกอก
จบแล้วเพียงเคียวจูโร่กู กลายเป็นบางกอก
กูเปิดให้ก่อนได้นะถ้าเจอ
เฮ้ยตายละซูมให้ได้แต่มันตายเปล่า เฮ้ยทีนึงเพื่อนเออ
Dude, this is getting brutal.
ยืนย่อจ้วงจนตาย
髪を見よう。
แล้วป้อมตีกูไม่พักเลย
พญาอีกา บ้าแล้วเพื่อน
แล้วพระเอกมาแล้ว
สวย
友達がやばい
ปลดบุญละ ปลดอีกรอบ
悔しい。
ยังล่างกูดาวอยู่แต่ตีมันอยู่ไม่ปล่อยเลยกูว่าปลดอีกแล้ว
ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยด็อก
เฮียติดบัตรยักษ์
อย่าดึงกู
ซื้อเกิดด็อกมันซื้อเกิด
เอาไอ้นี่ดิขอบคุณเอ้าไอ้เหี้ยอยู่ตรงนั้นมันโดน
กัดได้ไหมถ้ากัดได้ จะเล่นให้จะช่วยเล่น
กลับไม่ได้กลับไม่ได้แต่
อะไรคือขอบคุณเอาวะ
มาตีเลยตีเลยตีเลยมันเนียนมาตี
ตีเลยตีเลยตีเลยไอ้นนท์แทงตายแทนไอ้ปิงรอด
やるじゃん。
ว่านะ
เรียบร้อยโดนไฟ
เรียบร้อย
เอ้ยได้
ดูไอ้นี่ไอ้นี่รอดเนี่ยเห็นไหมเดโวมันรอดแล้ว
เฮ้ยดึง
มาทำไมไอ้ควาย
มาตาย
มึงว้าวก็รอดแล้วมึงนี่มัน โอ้ หมดคำจะพูดว่ะ
เห็นน้องตายเห็นน้องตาย
แล้วมีการตีเลยตีเลย
เออ
เอาไอ้นนท์ไปล่อแทนตัวเองรอดแต่วิ่งกลับบ้านไม่กลับไปดึงเขาไม่ให้เขาค่ายโอ้
Hey.
ตั้งแต่มีบิ๊กแล้วน่าจะดึงโดนนะกูก็ยังงงอยู่เลยแหละ
อย่างชอบเลยมีวิ่งน่าจะดึงโดนแหละ
มึงบอกกูทีนี่เพื่ออะไรมึงซื้อบิงเพื่ออะไร เพิ่มความยากเหรอถ้ายากงี้เหรอ
พี่บีไม่ได้สะท้อน
โชว์สเต็ปโชว์สเต็ป
ใช่ใช่ใช่
หรอกพี่
แม่ไม่ได้สะท้อนเว้ยตอนนี้
มึงไม่ต้องเล่นอะไรแล้วมึงอ่ะมึงไม่ต้องเล่นเดโวด้วยมึงแค่นั้นแหละ
จะไปเล่นสายดึง เฮ้ยกูเล่นได้เพื่อนใจเย็น
Ultimate Warrior.
เราโหลดคิวดึงมาดิพี่
เมื่อกี้กล้องจับภาพอยู่นะพี่ปิงเมื่อกี้
อ้าวชิบหาย
เอ้าดึงไปตอนไหนอะ ทำไมเดินไปชิดกันเลยเมื่อกี้
บิงแดกเลย
ไม่โดนสกิลอยู่
ยิงไม่ได้สี่วิสี่วิ
ไอ้เหี้ยมีวาดิ
เดมาแล้ว
เอาดิเอาดิ ขอดีดามาให้ก่อนตายได้ไหมโดนเอ้ยล่างปลอมอยู่ล่างปลอมอยู่
น้องกูไม่ได้เล่น
Payback.
ช่วยด้วย
พี่ปิงรอดป่ะพี่นุพี่ปิงรอดป่ะ
เออมันรอดแล้วเดี๋ยวมันก็ไปบิงไม่ให้เขาฆ่าอีกมั้งนะกูดูทรงกันนะบิงไปกัดอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยพี่บี
ชิ้นท้ายต้อง BKB เจ๊เหมียวปล่อยตายปล่อยตาย
เรียบร้อย
ไปตาย <laughs>
มาเล่นดีๆแล้วไอ้เหี้ย
เลยว่ามึงตั้งใจตั้งแต่เริ่มแล้วนะแบบเล่นดีของมึงได้แค่นั้นนะ
โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้เจ็บเจ็บ
วลีเด็ดเลยกูตั้งแต่มีตายได้มีตังค์ซื้อของแล้วแหละเปลี่ยนเป็นวลีเด็ดแล้วมึงอะ
เออ ลงไม่โดนไปแล้วล่ะ
จะหา BKB กันทุกคน
มีวิ่งอาจจะดึงโดนโอเค
ขาด BKB งาน perfect ละ
ไม่รู้
พี่หาเขา
เดี๋ยวไป
อยากได้ดาวฟ้าปิกอัพดาวฟ้าผมก็ได้ไปดึงมาโดนมาไปผมไม่ว่าเลยอัพดาวฟ้าให้หน่อย
ได้ได้ได้
เขาอยู่นี่
มันจะสามารถลบล้างความผิดพี่ได้
ด็อกเตอร์กำลังมาด็อกเตอร์ไม่มีของเลยพี่นุ
มันลบไม่ได้หรอกเชื่อ
ลบกับผมได้ไงเอาล่างมาบอกล่างดีกว่ากลางขึ้นยากเอาล่างดีกว่า
ด็อกเตอร์ไม่มีของเลย
มาคาถาฟ้าละน่าจะดึงโดน
พี่เดย์อยู่มุมนี้พี่เดย์อยู่มุมนี้
กูบิงไปพายุพีดีแล้วอันติทีมได้ปะ แล้วให้มึงเล่นดีกว่า
เฮ้ยมันจะเข้ากู
เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวเราซ้อน
เรามึงต้องมีคาราฟ้า
ใช่ใช่ต้องมีทาฟ้ามีทาฟ้ากับ BKB ก่อนตอนนี้
Legendary.
กูเล่นเมททวินเบดเลย
บิงไปตีเบิร์น
เบิร์นเบิร์น
พี่บิงบิงไปกัดให้ตัวนึงกัดเบเฮก็ได้เอ้ยไม่ใช่
เบิร์นแล้ววอย
เอ้าไอ้คลิปมันเกิดพอดี
เบ
โทษคีป่ะโทษคีป่ะ
โกดคีปแล้วนะเบมคีปแล้วเบ
คลิปมันเพิ่งเกิดพอดีอะ
โอเคโอเคโอเค
มคีปแล้วเพื่อนกูเบมคีปแล้ว
โอเคโอเค
โอเคโอเค มึงไม่ผิดหรอกเพื่อนคลิปมันผิด
ผิด
มึงไม่เคยผิดหรอก
ไป
คลิปมันผิดที่มันเกิดมาจังหวะนั้นพอดีอะ เขาก็วอนให้มึงอยู่นะเนี่ยมึงโอ้
แง่
เพื่อนมึงไม่ผิดหรอกแค่คลิปมันผิดแล้วก็บอร์ดมันผิดแค่นั้นเอง
ไม่ใช่ทีมนู้นมันเดินพี่
ทีนู้นมัน
โอเค
เออมัน
เดิน
เอา
เดิน
เออ
กูไม่โทษมึงหรอกมึงไม่เคยผิดเพื่อน
ตายไหมพี่นุพี่เดย์
ไม่รู้ว่ะมันมี BKB อ่ะ
ไอ้ชิคกูไม่เล่นกับพี่ปิงละไปนู่นละ
ไปด้วย
อยากล่างไม่ทัน เฮ้ยกูโดนใบ เฮ้ยรอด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 
โอ้ย มาแล้ว
โอ้ยเจี๊ยตันกู
ตายตายตายนั่นตาย
Onslaught.
พี่ปิงวาเรียหน่อยพี่ปิง เออ
Savage double tap.
โดน
ด็อกเตอร์แตก
ไม่โดน
<laughs>
ไม่โดนแล้วโดนยังไงเพื่อนบอกกูทีโดน
Domination. Hat-trick. Teabag.
เจ๊เหมียวเอาคลิปแทงล่างหน่อย
ยังไง
ขอแล้วมั้ง โอเคทุกคนเกมนี้ Scout สายดิอาประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด
โอ้โห
Subscribe เดี๋ยวจะเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วบายฮะ
ดูดีดูดี